ผมมีเรื่องสำคัญอยากจะถามครับ คือว่า หมดอะไรตอนนี้เนี่ย
อ๋อโทรศัพท์เป็นอะไรอ่ะ
โทรศัพท์เสียโทรไม่ติดเลยอ่ะ
ทำไมไม่ใช้บีบีล่ะ เดี๋ยวนี้เขาใช้แต่มือถือทางนั้นแหละ พอใช้แล้วเคียงติ๊กถอติ๊กง่าย
เอาบัตรเติมเงินพัด50 บาทครับ
หมดแล้วค่ะ มีแต่150กับ300
เอาเงินออกมาแค่100เดียวอะดิ
เติมเงินออนไลน์ก็ได้นะคะ แต่ของค่ายนี้ยังไม่เปิดให้บริการ
พี่ หาซื้อบัตรเติมเงินฮอต50 บาทเหรอ หนูเพิ่งซื้อใบสุดท้ายมากี้นี้เอง หนูขายต่อให้พี่เอาเปล่า
จริงเหรอน้องขอบใจมากพี่ต้องรีบใช้พอดีเลย
แต่ราคาคูณสองนะ
เอ้ากระดาษทั้งตัวพี่มีอยู่100เอาไปหมดเลย
ลูกคุณลูกยังใช้กุญแจโลกไม่เสร็จอีกเหรอคะ น้องๆต้องรีบไปโรงเรียนตอนเช้านะ
เฮ้ยขาดเลยขูดแรงไปหน่อย แม่เดี๋ยวขอติดรถไปลงที่มีตู้เติมเงินหน่อยนะ เฮ้ยมันต้องใส่เงินช่องนี้นี่หว่าเฮ้ยเอาเงินขึ้นมาออกมาออกมาดิออกมาเอาเงินคืนมา10 บาทไม่หากันง่ายนะเว้ย เอาเงินคืนมา อ้าวไม่ได้ขโมยเงินจะหนีทำไมเนี่ยจะเอาเงินคืนเอามา เติมผ่านตู้ATM ก็ได้ โอ้ยไม่ได้เอาบัตรมาอีก นี่คือเหตุผลที่คุณควรสมัครใช้บริการ K-Mobile Banking PLUS เพื่อคุณสามารถเติมเงินได้ทุกที่ทุกเวลารวดเร็วและง่ายดาย K-Mobile Banking PLUS คือความเป็นเลิศทางการเติมเงินจากเครือธนาคารกสิกรไทย